เงินเด็กถ้วนหน้าที่โฆษณาไว้ บอกว่าตุลานี้จะได้ เรื่องของเงินผู้สูงอายุ เขาบอกตุลานี้จากหกร้อยขึ้นเป็นเจ็ดร้อยใครเคยได้พันหนึ่งขึ้นเป็นพันสองร้อยห้าสิบ ล่าสุดนี่เพิ่งคุยกับพี่ไหมสิริกัญญามาเลย ตุลานี้
ให้มันรู้กันไปว่าต้องเสียตำแหน่งสสก็เพราะว่าทวงเงินให้ผู้สูงอายุ ให้ผู้พิการให้เด็กเนี่ยให้มันรู้ไปเลยท่านประธานพูดไว้เมื่อวันที่ยี่สิบแปดครับให้ได้รับการคุ้มครองที่มีสวัสดิการสังคมที่เพียงพอเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตไอ้ที่ให้ให้กันอยู่เนี่ยนี่ถ้าท่านประกาศแบบนี้เนี่ยท่านกำลังบอกว่าที่ให้กันอยู่เนี่ยเหมาะสมแก่การดำรงชีวิตแล้วท่านลองให้ บุพการีท่านลองใช้ชีวิตตามเงินที่ได้ดูสิว่ามันเหมาะสมตามการดำรงชีวิตอย่างไร
การปรับเพิ่มเงินผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแบบถ้วนหน้าโดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนค่ะล่าสุดนะคะสำหรับประเด็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแล้วก็เบี้ยยังชีพแบบถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทโดยไม่ต้องพิสูจน์ความจนมีการชี้แจงในเรื่องของงบประมาณนะคะแล้วก็มีการพูดถึงในเรื่องของการดูแลจากทางรัฐบาลในส่วนของการเพิ่มวงเงินตรงนี้คุณ
อยู่กับผู้นำประเทศที่เป็นนายกสแกมเมอร์หรือยังไงท่านลองให้บุพการีท่านลองใช้ชีวิตตามเงินที่ได้ดูสิมันเหมาะสมตามการดำรงชีวิตอย่างไรสิ่งที่ท่านพูดมาสิ่งที่ท่านทำมากลับไม่เป็นผลนี่เท่ากับท่านอำมหิตมากๆเลยนะครับเงินไม่ให้ไม่พอแถมหลอกให้ตายใจด้วยสรุปเราจะดูแลผู้สูงอายุแบบเตรียมทำศพกันแบบนี้ใช่ไหมครับผมรับผิดชอบเอง ให้มันรู้กันไปว่าต้องเสียตำแหน่งสสก็เพราะว่าทวงเงินให้ผู้สูงอายุ ให้ผู้พิการให้เด็กเนี่ยให้มันรู้ไปเลยท่านประธานพูดไว้เมื่อวันที่ยี่สิบแปดครับให้ได้รับการคุ้มครองที่มีสวัสดิการสังคมที่เพียงพอเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตไอ้ที่ให้ให้กันอยู่เนี่ยนี่ถ้าท่านประกาศแบบนี้เนี่ยท่านกำลังบอกว่าที่ให้กันอยู่เนี่ยเหมาะสมแก่การดำรงชีวิตแล้วท่านลองให้ บุพการีท่านลองใช้ชีวิตตามเงินที่ได้ดูสิว่ามันเหมาะสมตามการดำรงชีวิตอย่างไรเขียนไปได้ยังไงท่านประธานเขียนไปโดยที่สวนทางกับตัวเลขคำของงบประมาณเขียนให้คนเขารู้ว่าเตรียมความพร้อมรับมือแต่สุดท้ายรับมือแบบไหนให้เงินไปแค่นี้นี่เท่ากับไม่ได้รับมือเลยท่านบอกว่าดูแลแบบครบทุกมิติมิติไหนท่านประธานผมไปดูบรรทัดสุดท้ายมีมิติเดียวที่ท่านชัดเจนที่สุดสนับสนุนเงินทำศพ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน รายนั่นหมายความว่าประเทศไทยกำลังรับการเข้าสู่ผู้สูงอายุโดยการเตรียมทำศพให้เขาอย่างเดียวเหรอเพราะการดูแลไม่มีเลยสรุปเราจะดูแลผู้สูงอายุแบบเตรียมทำศพกันแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าเงินคนผู้สูงอายุไม่ได้ปีนี้เท่ากับรัฐบาลเตรียมเผาอย่างเดียวไม่ได้ดูแลผู้สูงอายุอะไรเลยเรามาช่วยกันตัดงบประมาณแล้วส่งต่อไปให้กรมต่างๆหากมีปัญหาเรื่องคดีความเรื่องรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ผมรับผิดชอบเองไม่ต้องเป็นสสก็ได้แต่ขอทำภารกิจนี้ให้สำเร็จประกาศไว้ในสภาแห่งนี้เลยครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
คุณวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกมาชี้แจงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าจะได้เมื่อไหร่ได้วันไหนได้อย่างไรหลายคนรอคอยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
กรณีที่รัฐบาลได้เคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนว่าจะจัดสรรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอย่างถ้วนหน้า โดยมีการพูดถึงตัวเลขในระดับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนขึ้นไป แต่จนถึงวันนี้ผ่านมาสองปีงบประมาณ ครึ่งสมัยของรัฐบาลแล้วครับ รัฐบาลยังไม่สามารถทำตามที่สัญญาไว้ได้
ปี หกเก้า ครับ ถ้าหากว่าใช้เป็นขั้นบันไดแบบเดิมนะครับ ตามที่เราขอไปก็คือจะใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สองพัน กว่าล้านเป็น เก้าหมื่นแปดพัน ล้าน แต่ถ้าหากว่าปรับเป็นงบประมาณคือ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า ซึ่งในขณะนี้ครับท่านประธานขออนุญาตเรียนผ่านไปยังท่านสมาชิกครับว่าทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุนั้น เราได้เสนอเรื่องผ่านท่านรองนายกรัฐมนตรี และขณะนี้ท่านรองนายกได้เสนอเรื่องเข้าสู่คณะสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนั่นก็คือเสียงสะท้อนในเรื่องของการอภิปรายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงการทวงถามการจ่ายเงินสวัสดิการในกลุ่มผู้สูงอายุ สาม กลุ่มเปราะบางเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนอกจากนี้นะคะคุณวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มีการลุกขึ้นชี้แจงตอบข้อเสนอแนะเรื่องนี้ด้วยนะคะในเรื่องของการอภิปรายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรื่องของประเด็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
รัฐบาลมักจะอ้างว่าจัดทำงบประมาณตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยปีนี้ ยุทธศาสตร์ที่ได้รับงบประมาณสูงสุด คือด้านการสร้างโอกาส และความเสมอภาคทางสังคม และด้านการพัฒนาส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ฟังดูดีครับ แต่ตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนความกังวลนี้คือ กรณีที่รัฐบาลได้เคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนว่าจะจัดสรรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอย่างถ้วนหน้า โดยมีการพูดถึงตัวเลขในระดับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนขึ้นไป แต่จนถึงวันนี้ผ่านมาสองปีงบประมาณ ครึ่งสมัยของรัฐบาลแล้วครับ รัฐบาลยังไม่สามารถทำตามที่สัญญาไว้ได้ สิ่งที่ทำได้จริงมีเพียงการช่วยเหลือผ่านกลุ่ม เฉพาะบางกลุ่มเช่นกลุ่มเปราะบางเท่านั้น ซึ่งนำไปสู่ระบบที่ต้องการรับการช่วยเหลือต้องมานั่งพิสูจน์ความจน หรือความเปราะบางของตน ก่อนจะเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานเหมือนกันเป๊ะ กับรัฐบาลที่ท่านเคยด่าไว้ ที่จะแจกอะไรก็ต้องพิสูจน์ความจน ทั้งที่ในความเป็นจริงการช่วยเหลือด้านสวัสดิการควรมีลักษณะทั่วหน้า เพื่อสร้างความเสมอภาคอย่างแท้จริง พิสูจน์กันจนซ้ำซาก สวัสดิการทั่วหน้าเป็นแค่ความฝันหรือไม่ ดังนั้นจึงมีข้อเรียกร้องว่ารัฐบาลควรจัดสรรงบประมาณไปยังด้านสวัสดิการสังคมอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ประชาชนจำนวนมาก กำลังเผชิญกับปัญหาความเหลื่อมล้ำ และความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ และที่สำคัญที่สุดท่านประธานครับ ขอให้ท่านย้อนกลับไปดูนโยบายสวัสดิการของแต่ละพรรคที่ร่วมรัฐบาลด้วย ท่านเคยให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ก่อนเลือกตั้งยังไง ทำให้ตรงปกด้วยครับ สิ่งที่พรรคไทยสร้างไทยและผมเห็นท่านประธานครับคือปัญหาความเหลื่อมล้ำในเชิงพื้นที่ ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขออนุญาตตอบข้อเป็นกังวลนะครับของท่านสมาชิกท่านชัชวาลแพทยาไทยนะครับขออภัยที่เอ่ยนามนะครับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของงบผู้สูงอายุนะครับปัจจุบันนั้นเราใช้กันเป็นระบบขั้นบันไดนะครับคือจ่ายหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับอายุหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วก็เก้าสิบขึ้นไป ตัวเลขขั้นบันไดในขณะนี้ที่เราใช้กันอยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ได้จ่ายเป็นถ้วนหน้าถูกต้องครับแต่ว่าด้วยตัวเลขขนาดนี้นะครับพี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุนั้นใช้งบประมาณเรามีอยู่ประมาณ สิบสองจุดหนึ่ง ล้าน สิบสองจุดสอง ล้านคนนะครับจากประมาณ สิบสาม ล้านกว่าคนนะครับงบประมาณปีหกแปดเราใช้เงินไป เก้าหมื่นหกพัน ล้าน ปีหกเก้าครับถ้าหากว่าใช้เป็นขั้นบันไดแบบเดิมนะครับตามที่เราขอไปก็คือจะใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สองพัน กว่าล้านเป็น เก้าหมื่นแปดพัน ล้านแต่ถ้าหากว่าปรับเป็น งบประมาณคือ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าซึ่งในขณะนี้ครับท่านประธานขออนุญาตเรียนผ่านไปยังท่านสมาชิกครับว่าทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุนั้นเราได้เสนอเรื่องผ่านท่านรองนายกรัฐมนตรีและขณะนี้ท่านรองนายกได้เสนอเรื่องเข้าสู่คณะสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับการที่จะขอจ่ายเงินงบประมาณ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องผู้สูงอายุถ้วนหน้านะครับในปีงบประมาณถัดไปซึ่งขณะนี้เรากำลังรอความเห็นจากหลายๆฝ่ายอยู่แต่ว่าอยากจะขออนุญาตเรียนเป็นตัวเลขให้ทราบนะครับว่าถ้าหากว่าเป็นงบ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องผู้สูงอายุถ้วนหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเราคาดว่าจะมีผู้สูงอายุประมาณ สิบสามจุดสอง ถึง สิบสามจุดห้า ล้านคนเราจะต้องใช้เงินงบประมาณอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้า ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับและถ้าหากว่าเรายังให้อัตรานี้อยู่นะครับไปอีกประมาณห้าปีครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เงินงบประมาณจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย ล้านเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านนะครับนี่คือสาเหตุที่เราเห็นว่าจำนวนเงินจำนวนนี้ครับมันมีแต่เพิ่มไม่มีลดและที่ที่สำคัญครับอีกไม่เกินสิบปีจากนี้ไปจำนวนผู้สูงอายุในประเทศไทยจะเพิ่มจาก สิบสามจุดห้า ล้านเป็นประมาณยี่สิบล้านและตัวเลข หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านในปีนี้มันจะกลายเป็น สองแสน ล้าน สามแสน ล้านไปในที่สุดสิ่งที่กระทรวงพม.ครับท่านประธานครับได้พยายามทำอยู่ก็คือว่าเราสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้สูงอายุเพื่อที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะได้ใช้เงินงบประมาณนะครับพึ่งพางบประมาณทางรัฐน้อยลงไม่ว่าจะเป็นการมีโครงการนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุนะครับในการที่จะเข้าไปดูแลผู้สูงอายุทางด้าน เรียกว่าความเป็นอยู่นะครับด้านสุขภาพป้องกันไม่ให้ท่านนั้นมีความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแม้แต่ทำให้ท่านเหล่านั้นมีความกระฉับกระเฉงนะครับอยู่ในชีวิตประจำวันเพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลายเป็นภาระให้กับบุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงงบประมาณนะครับนอกจากนั้นเองเรายังมีโครงการต่างๆที่จะทำให้ผู้สูงอายุนะครับกว่าห้าร้อยเครือข่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับมีกิจกรรมนะครับแล้วก็หารายได้ให้กับพี่น้องผู้สูงอายุเพื่อที่จะเป็นการเรียกว่า active aging นะครับถ้าหากว่าพี่น้องผู้สูงอายุนั้นมีกิจกรรมสามารถหารายได้เพิ่มได้นะครับท่านเหล่านั้นพอมีรายได้ปุ๊บก็จะลดการพึ่งพางบประมาณจากทางภาครัฐน้อยลงดังนั้นกระทรวงพม.เราเชื่อในการสร้างศักยภาพและทำให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถอยู่ได้ในระยะยาวแล้วก็พึ่งพาการใช้งบประมาณของภาครัฐน้อยลงเพราะมิฉะนั้นแล้วเงินงบประมาณ สองแสน ล้าน สามแสน ล้านหรือ สี่แสน ล้านก็จะไม่พอครับท่านประธานครับแต่ว่าต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกที่มีความเป็นห่วงนะครับในเงินที่จะดูแลผู้สูงอายุซึ่งขณะนี้กระทรวงพม.เราพยายามเต็มที่ครับในการที่จะนำเงินตัวนี้และมอบให้กับท่านผู้สูงอายุทุกท่านครับกราบขอบพระคุณครับ
มนตรีให้คำมั่นสัญญาไว้ในที่ประชุมก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ส่วนใครที่รอคอยติดตามตอนนี้นะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดยังไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใด และในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็ยังไม่มีการปรับเพิ่มเพราะต้องรอในเรื่องของงบประมาณอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม แต่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิมในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงิน สาม กลุ่มเปราะบางเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันได อายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ แปดร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดยังคงได้รับ หกร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองเหมือนเดิม แล้วก็เบี้ยผู้พิการค่ะ อยู่ที่แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ กลุ่มอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะคือความคืบหน้าล่าสุดที่นันนำมาฝากเลยสำหรับบำนาญถ้วนหน้าที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ คิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ